นี่ครับ
เอา
นี่ครับ ปฏิบัติการ ครูถูกกักตัว เราก็สิมาทำการ
อันไฟมันบ่ลุกบ่
นี่เขาคืออันหยังเขาเอิ้นหยังนี่
ขี้ใต้
ขี้ใต้นี่ครับเฮ็ด จั่งใด จุดเลย
โอ้ยมันบ่เป็นควัน
เอ้ ย
โอ้ยมันไม่เป็นควันอีโด่ง
นี่มันใหม่เลยเด้นี่
อ่ะ ได้เฮ้ย
เอา
โอ้
มันเป็นควันบ่
ใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่
ฮะ
อันนั้นเป็นควันบ่
มันไม่เป็นควัน มันต้องเอาอะไรที่เป็นควันมา
เป็นอยู่ ฮะ
เอาแบบเป็นควันเลย ลองเผาให้มันเป็นอันก่อนค่อยดับ
มือสมัครเล่น
เดี๋ยวรอให้มันไหม้ก่อน
ระวังเหยียบใส่มือ
นี่ครับ
เอาเผาก็เลยบอก
เดี๋ยวครับเราก็สิให้ ค
เอ้ย
รูแก่ ยิ่งแก่ยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ เออ อึดอึด
เอาเป็นควันดีกว่าไหม มันโหดได้แบบนี้
พี่ โน้มมือพี่ พนมมือพนมมือขึ้นมันจะไม่ไปต่อยครับพี่
อีบ้า
เออพนมมือ พนมมือขึ้นเร็ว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  เออเอา เออ ครับ
แต่มันสงบจังวะ
มันไม่เห็นเลยอ่ะ หนีหน่อย หนีเร็ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ครับเราปฏิบัติการกักตัว14 วันแล้วก็มาทำการ
เฮ้ยมันไม่หลบเลยอ่ะ
นะครับ
นี่ฮะอุ๊ยบาปชิบหาย
จุดผึ้งครับ เออ ครับ
ไปสิ
ดู ครับ
ออกไป
บาปจ้ะ
ไอ้โด โอ้ยมันไม่ออกด้วยอะโดง
เฮ้ย เอาจุดพี่ก็จุดใส่รังดิ
อีบ้า
นะครับเออ
โอ้หนาแห้งว่ะ
หนาแห้งหนาแห้งโอ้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 ลดแล้วลดแล้ว โอ้ว้าว
ไปเขี่ยให้มันแตกทำไมล่ะ
เบสเอาน้ำมาเร็ว
มันเมาแล้ว
จุดก่อนพี่จุดก่อนมันเมาแล้วจุดก่อน โอ้แบบไหนครับไปดับไปดับดับไปก่อนดับไปก่อน โอ้
เดี๋ยว
เอาไหมพี่เอาไหมมาเร็วเร็ว
เอาอันนี้ให้มันนั่นดีกว่า
อุ้ยมันหล่นมามันกองเลย
เออไปเขี่ยมัน
โอ้ แต่บอกกล้องข่อยมั่วเบิดอ่ะ
มันไม่เป็นควันอ่ะ
เอาไหมพี่เอาไหมไปอีกรอบไป นะครับ โอ้มึงจุดข่อยบ่ได้มาตรฐานเลยเฮ็ดข่อยง่ายมาเลย
ไอ้ดอก อุ้ย
โอ้
ไม่เอาอ่ะมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้ยเป็นตัวนิดเดียว
อีห่า
เอาอีกหน่อยนึง เอาลงนั่นละ
เอาครับนี่ครับ เอา ล่น
อุ้ยบ่ออกเลยว่ะ
กักตัว 14 วันเราก็ไม่มีอะไรกินกันนะครับเราก็จะ ใช้ปฏิบัติการ
บ่ออก
ย่างรังผึ้ง
ย่างละย่างผึ้งครับ
เฮ้ยเราทำไมไม่เอาแสงมายาวๆอะ สุ่มเสี่ยงเหลือเกิน มีอะไรมามัดไหม
ไม่มี